กัดละ กัดละครับ กัดละ กัดละ โดน โอ้ย โดนละ โดนละ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย โชว์เลยดิ
นี่คือประสบการณ์
โอ้ย เฮ้ย จะ กัดครับ กัดละ แล่นไปละ แล่นไปละ ปลาช่อนกัดนะครับผม โอ้ย ใส่ โอ้ย ใส่ตึงมือเลยครับ โอ้ย ตอนนี้เราเอาพวกมาถล่มนะครับ อุ้ย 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 ใจเย็น กูบ่แย่งไม้มึงดอก กูพาทางนี้ก็ได้ <laughs> อย่าฝ่าว อย่าฝ่าว กัดละ กัดละครับ กัดละ กัดละ โดน โอ้ย โดนละ โดนละ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว แหม หมานครับผม แต้มแรก เป็นไอ้ป๊อกนะครับ <laughs> ปึ๊บ แหม กัดโหดเลยครับตอนนี้ กอลงไปติดหญ้านิดหน่อยเนาะ แล้วก็กอลงมา กัดเลย กัดอย่างโหดเลย ไปครับผม ตามดูกันต่อ จะได้ผลงานไหมครับ เอ้า คือตกนี่แล้วลูกพี่ อู้ นี่ดิ ปลาค่อหรือปลานิลวะ ใส่โลเลยเหี้ย เหมือนปลาค่อบ่เนี่ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ปลากระสงวะคิว กระสงตามกูเมื่อกี้ นั่น กระสงตามกู กระสงตามกูว่ะ สองตัวเลยเมื่อกี้ กระสงวะคิว กระสง เออ กระสง แม่น แม่น กระสง กูรับประกันเลยว่ากระสง เมื่อกี้มันสิกินเหยื่อกูเมื่อกี้ โอ้ เห็นไหม ปลานิลในกล้อง มันมีสองตัวเด้ แต่ตัวใดมาใกล้มัน แม่งแล่นกัดเลยเหี้ย เอาแล้ว ตายแล้ว ตายห่า นั่น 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 เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น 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 เห็นบ่ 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 สองตัวอะ มันไล่กัดกัน มันเหมือนกับว่ามันหวงที่มันน่ะ เงียบๆ นะ เอ้ย เหี้ยเอ้ย ปลาค่อมากินเฉย เอ้ย เหี้ยเอ้ย ปลาค่อมากินเฉย
นี่กระสง
กระสง กูว่าแล้ว บอกแล้วเมื่อกี้นะกูก็เห็น โอ้ย ตัวแรกเลยกระสง โชว์เลยดิ
นี่คือกระสงป่านะครับ กัดกาแลนครับ
เอ้ย จะใส่ละ เหี้ย กูนึกว่าปลานิลกินแล้วเมื่อกี้
เป็นไงจ้า เป็นไงจ้า มึงคิดว่ากูวัดยังวะ
กูนึกว่าปลานิลกินในตอนแรก
กูก็นึกว่าปลานิลกิน มันไหล มันแล่นเลยเด้ ไหลมันสุด
ลูกไอ้นี่มันอยู่นี่ ว่าปลานิลมันเลี้ยงลูกมันอยู่นี่ เป็นฝูง เออ
มันกระสง
กูบอกมึงแล้วกระสง โอ้นะ <laughs> กระสงมากวย <laughs> กัดมัน <laughs> เหี้ย กูอุตส่าห์หามาพอดีเลย
ปล่อยดิ
ปล่อยเลย ปล่อยเลยครับนะ
ปล่อยครับ
กระสงอย่างสวย ปลา มันก็น่าจะสวบ กัดครับ กัดละ แล่นไปละ กัดครับ กัดละ แล่นไปละ แล่นไปละ ปลาช่อนกัดแล้วครับผม โอ้ย ใส่ โอ้ ใส่ตึงมือเลยครับ โอ้ย อุ้ย หลุด หลุด โอ้ย
Oh my gosh!
โอ้ย โอ้ย หลุด คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดหมายใหม่เนาะครับเนาะ ผลงานก็พอได้วัด ได้ตึง ได้ค้นหาอยู่ คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงส่ำนี้ละครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม